สวัสดีครับ พบกับ NAVIGATOR Technology Solution ครับผม วันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับรองเท้าแฟชั่นสุภาพสตรีครับผม ซึ่งเขาได้ติดตั้งประตูรีโมทกับทาง NAVIGATOR มานานกว่า 5 ปีครับผม เราไปฟังความคิดเห็นกันดีกว่าครับว่าเขามีความคิดเห็นในเรื่องของสินค้าและการบริการกับ NAVIGATOR เราอย่างไรบ้างครับ ไปชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณสมศิลป์นะครับ ผมขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะครับรบกวนพี่ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ผมสมศิลป์ กลิ่นจำปี
ครับผม
อยู่ชื่อเล่นว่าเชษฐ์ครับ
ครับผม
ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นผู้ผลิตรองเท้าแฟชั่นสตรีครับ
ครับผม แล้วผมขอทราบเหตุผลที่ตัดสินใจใช้บริการติดตั้งประตูรีโมทนะครับกับทาง NAVIGATOR หน่อยครับว่าเพราะอะไรครับ
ผมต้องขอเล่าก่อนครับ จริงๆแล้วผมก็เคยใช้ของเจ้าอื่นมาก่อน
อืมครับ
ก่อนที่จะมาใช้ของ NAVIGATOR
ครับ
แต่ของเจ้าเก่าใช้ได้ปีกว่า
ครับผม
ก็เสีย
ฮะ
ก็ไม่มีอะไรซ่อมให้
ครับ
แนะนำให้เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวเลย ซึ่งผมก็เลยเริ่มตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเจ้าใหม่ดีกว่า
ครับผม
ผมก็เริ่มหาข้อมูลหลายๆช่องทางดู
ครับผม
จนในที่สุดผมก็มาเจอ NAVIGATOR เนี่ยครับ
ครับ
ได้ลองโทรไป สอบถามทางฝ่ายขายก็ให้ข้อมูลค่อนข้างละเอียดและชัดเจน
อืมครับผม
และได้มีโอกาสแวะไปที่บริษัท
ครับ
ก็ดูน่าเชื่อถือดี
ครับ
ผมก็เลย ได้ติดตั้งกับ NAVIGATOR
อืม
นี่ก็ผ่านไป5 ปีได้ครับ
โอ้ครับผม
น่าจะประมาณสักปี551ได้ครับ
คือติดตั้งแบบ B51 แล้วใช่ไหมครับ
น่าครับนั่นครับ
หลังจากติดตั้งไปแล้วครับมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าครับผม
ถ้าตัวสินค้าและบริการไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
แต่มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดในปี 54ซึ่งน้ำท่วม
ครับ
ในปีนั้น
อืม ครับผม
ผมก็มัวแต่ยุ่งๆเรื่องของสินค้าภายในโรงงาน
ครับผม
จนผมลืมเรื่องประตูรีโมทไปเลยครับ
ครับ
น้ำมาไวน้ำก็มาไวมาก
ครับผม
ผมลืมสับคัทเอาท์
ครับผม
สวิตช์มอเตอร์
ครับ
พอหายยุ่งๆผมก็เลย โทรไปให้ทางบริษัทมาซ่อม เขาบอกว่าซ่อมได้เขามีอะไร
ครับผม อืม
แล้วพอมาซ่อมเขาก็ซ่อมได้และเร็วด้วย
โอ้ครับ
ทำให้ผม ประทับใจมาก
ครับผมแล้วในเรื่องของการติดต่อแล้วก็การบริการหลังการขายครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
อืม ผมก็กลัวมากเลยนะ
ครับ
กลัวติดต่อไม่ได้หรือประเภทแบบติดต่อได้แล้วให้รออะไหล่ไปก่อน
อืมครับ
ถ้าเจออย่างนี้เป็นเรื่องที่น่าเบื่อมาก
ครับ
แต่ NAVIGATOR ไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง
ครับ
ติดต่อง่ายมาซ่อมก็ไว
อืมครับผมแล้วถ้ามีคนรู้จักครับอยากจะติดตั้งประตูรีโมทครับจะแนะนำพวกเขาอย่างไรดีครับผม
องค์ประกอบในการตัดสินใจก็เช่น บริษัทเปิดมานานหรือยัง
ครับผม
น่าเชื่อถือไหม
ครับ
บริษัทมีหน้าร้านหรือเปล่าติดต่อยากไหม
อืมครับ ครับผม
เรื่องของอะไหล่ก็สำคัญ
ครับผม
บริษัทมีสต็อกอะไหล่สำหรับซ่อมหรือเปล่า
ครับผม
ถ้าให้ผมแนะนำ
ครับ
ผมแนะนำ NAVIGATOR
ครับผม
ลองใช้บริการดูครับ
ครับ
สำหรับผมบริการดีมาก
ครับผมแล้วถ้าเกิดจะให้คุณเชษฐ์ครับให้คะแนน1ถึง5ครับในเรื่องของสินค้าแล้วก็การบริการครับคุณเชษฐ์จะให้กับทาง NAVIGATOR ครับสักกี่คะแนนดีครับ
ผมให้5คะแนนเต็มเลยครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณเชษฐ์มากนะครับที่วันนี้มาเล่าแบบประสบการณ์ดีๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นของที่ระลึกจากทาง NAVIGATOR นะครับผม ขอบคุณครับ